Where are you now? Where are you now? แซ่บ แซ่บแบบแซ่บแบบตะโกน ไปก่อนเลย ใครไหวไปก่อนเลย ตกตาดกวางสี
Where are you now? อยู่ลาวเด้อ หลังจากที่ อี พี แรกนะได้พาทุกคนนั่งรถไฟตู้นอนค่ะ ไปลงหนองคายแล้วก็ต่อรถข้ามด่านพรมแดนหนองคาย โดยเราจะข้ามไปทางสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ พอถึงลาวปุ๊บเนี่ยเราก็ได้เหมารถตู้เข้าเมืองนะคะ เรามากันหกคนในราคา ห้าร้อย บาท โดยเราใช้บริการรถของลุงบุญยู ลุงน่ารักมากก็ดิวแกต่อเลยนะคะ
แล้ว
ให้แกพาไปกินข้าว พาไปส่งโรงแรม แล้วก็พาไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเวียงจันทน์ด้วย แกคิดเพิ่มอีก สามร้อย บาท เป็น แปดร้อย บาทค่ะ แกก็พามานี่เลยค่ะ ประตูไซ
สปปลาว ตอนนี้อยู่ที่ประตูไซสปปลาวแล้วนะคะ สวยมากอลังการมาก
ได้มาเยือนนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่ต้องมาเช็คอินที่ประตูไซหรือว่าประตูชัยนั่นเองค่ะ ประตูไซแห่งนี้นะคะ มองผิวเผินรูปทรงเนี่ยก็จะคล้ายๆกับประตูชัยของประเทศฝรั่งเศสนะ แต่ถ้าได้ดูใกล้ๆอย่างละเอียดเนี่ยจะเห็นความแตกต่างทางสถาปัตยกรรมอย่างชัดเจนเลยนะคะ และที่นี่ยังสามารถเดินขึ้นไปชมความสวยงามบนยอดของประตูได้ด้วยนะคะ ซึ่งที่เรามาเนี่ยเขาก็ปิดขึ้นไม่ได้นะคะ แอบเสียดายนิดหน่อย แต่แค่มาได้ชมความงดงามภายนอกของประตูไซบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็อลังการมากๆ ด้านล่างก็มีของที่ระลึกจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ หลังจากชื่นชมความสวยงามของประตูไซเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ลุงบุญยูค่ะ พาไปแลกเงินก่อนเลยอันดับแรก
ลุงแนะนำให้มาแลกตังค์ร้านนี้นะคะ บอกว่าเรทดีนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเรทเท่าไหร่
ตรงนี้ก็คือร้านแลกเงินคำสีนะคะ ให้เรทดีมากๆเลย ร้านก็อยู่ไม่ไกลจากประตูไซค่ะ เพียงประมาณ หนึ่งกิโลเท่านั้น
เราจะพามาดูวิธีจับเงินล้านภายในหนึ่งนาที
นาวก็ได้ทำการแลกเงินโดยเตรียมเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เรทที่แลกเนี่ยได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า เลยนะ คือสูงมากๆเลยค่ะโดยเรทธนาคารที่เราเปิดดูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ เองที่นี่ให้เรทดีมากๆค่ะ
คือ
ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า และนาวก็ได้เงินกีบมาประมาณ เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กีบค่ะ อุ้ยเศรษฐี
กระต่าย กระต่าย เจ็ดล้าน รวยภายในพริบตา มหาเศรษฐี
หลังจากที่ปลื้มปิ่มกับการเป็นเศรษฐีของเรานะคะขึ้นมาทันทีลุงบุญยูพามาร้านนี้ค่ะ
หิว
ไม่ไกลมากประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรจากประตูไซ
นี่นะคะ ลุงแกแนะนำให้มากินข้าวร้านนี้ บอกว่ารสชาติอร่อย เฮ้ย ดูดีอยู่นะ ร้านเฟอ
ชื่อร้านเฝอโพนเฮง นี่ก็เป็นราคานะคะสำหรับเฝอจะมีถ้วยน้อยถ้วยกลางแล้วก็ถ้วยใหญ่แอบกระซิบนิดนึงนะคะ
แอบกระซิบ
ใครที่ทานไม่เยอะเนี่ยคือถ้วยเล็กก็คือใหญ่มากแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน
มีพริก มีกะปิ มีพริกดองด้วยอ่ะ เหมือนตุรกีเลย
เขากินใส่นี่กันปะใช่ปะ
ไม่รู้ ไม่เคยกินอ่ะ มีกะปิด้วยอ่ะ
เขาก็จะมาเสิร์ฟเครื่องเคียงก่อนนะคะ ก็จะเป็นชุดผักแบบนี้คนละชุดเยอะๆจุกๆไปเลย
คือคนละอันเลยแต่อันนี้ก็คู่กันอ่าเนี่ยนี่ก็คู่กันอันนี้เครื่องเคียง
ถ้วยน้อยมากค่ะ <laughs> เขากินกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอลุง
ที่ไทยไม่น้อยนะ
ดูดิ
ครับเอาช่วยหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ก๋วยจับยวนเหรอ ประมาณว่า
ไหนดูหน่อยดิเบิงเบิงหน่อย
ก๋วยจั๊บยวนเอ้ยไม่ใช่อ่ะมันเป็นเส้น
แล้วถามลุงลุงปรุงยังไงอ่ะ เนี่ยดูลุงเลย
อ่ะ
นี่ผมรู้เลย
ดู คนพื้นถิ่น
ว่าลุงทำอะไร
คือน้ำซุปก็จะออกประมาณก๋วยจั๊บยวนนะคะ แต่ว่าเส้นเนี่ยก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ใช่เส้นแบบหนึบๆยืดๆเหมือนก๋วยจั๊บยวน
ครับผม
อืมอร่อยแล้วอะ
ตัวนี้ก็ น้ำน้ำมันเข้มข้น
และอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า
น้ำจะเข้มข้น
อืมเป็นถั่ว
อร่อยดี ถ้าเราถ้าลองชิมดูก่อนเอาน้ำตาลแล้วก็
เหมือนไอ้นี่ป่ะ หมูเต๊ะ
เออหมูสะเต๊ะอะเหมือนน้ำน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะอะ
เอา มะนาวมะนาว มะนาวบีบลงแล้วน้ำตาลใส่ได้
ถั่ว แต่อันนี้ก็อร่อยแล้วนะแบบกินเบา
เรื่องซอสเรื่องอะไรเนี่ยตัวอย่างซอสซอสนี่ก็ใส่ได้อันนี้ข้าวนี่
ครับแล้วอันเนี้ยซอสพริกเนี่ย
ๆลุงแล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้พริกเอ่ออันนั้นก็ใส่ได้อันนี้
กะปิอะคะ
กะปิครับเราเรามีสองกะปินี่เลยอย่างตรงนี้ตัวนี้กะปิจะอันนี้กะปิไทยเนี่ย
โอเค อ่า
อ๋อกะปิไทยกับอันนี้กะปิลาว
นี่ตัวนี้กะปิอันนี้กะปิเวียดนามเนี่ย
อ๋อกะปิเวียดนาม
เออตัวนี้เป็นน้ำต่างหากนี่นี่กะปิกะปิไทยนี่ที่แบบ
อันนี้พริกขั่ว
ใส่รวมเลยครับ
โอเคครับ
แล้วก็เอานี่เข้าใส่ด้วยแล้วก็อันนี้ใส่ให้เป็นสีสีสันหนึ่งแล้วพริกพริกเจียวนะ
อืม ครับ โอเค
ถ้าคนที่ชอบกินพริกก็ใส่เยอะก็ได้
ใส่ ลุงบอกใส่ใส่ให้หมดเลย
ใส่ได้หมดเลย
ครับอันนี้อันนี้ก็จิ้มจิ้มกับ
แล้วแต่ พริก
กะปิกะปิแล้วก็
พริก
จิ้มกับกะปิแล้วก็กิน
บ้านบ้านเรา
อ๋อ
อ๋อ
เอาผักกินกับด้วยด้วยใครที่ชอบเอาผักใส่ก็เอาผักใส่
จิ้มกับกะปิ
นี่
ด้วย
ครับ
แต่กินแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะ
ลองชิมดูก่อนว่า
ด้วยนะ เบอร์ลาว ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ บ้านเขานะถ้าบ้านเราก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อืม อ่า นี่
ขนมจอเหรอ
สองก้อนห้าพัน
ข้างในไส้ถั่วเหลือง โอเค ขนมจอค่ะ
แป้งและข้างในเป็น ถั่วเหลือง ประมาณว่า ขนมไข่ หงส์อะค่ะ มันมัน ราคา ห้าพันกีบห้าพันกีบได้สองชิ้นก็ตกชิ้นละห้าบาท
กินอิ่มแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยค่ะ
พระธาตุ หลวงแล้วนะคะต้อง จัดผ้าซิ่นสวยๆ อยากได้ผ้าซิ่นสวยๆราคาไม่แรง
มีหลายราคาเจ้า
ที่มันจะใหญ่ อืม งามแล้ว
ไปใส่ในมิว
ใช่ไหม เด้อ
เราก็ได้มาสักการะพระธาตุหลวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศลาวนี่นะคะ แล้วก็ชมความสวยงามของที่นี่คืออลังการมากค่ะ
อืม
จากนั้นก็เดินทางไปที่พักค่ะ
เดี๋ยวเราหาที่พักใหม่ก่อน เออ open ดูลามาห้าว อ่าได้ที่ใหม่แล้วนะคะ
และก็ออกมาดื่มกาแฟกันได้ร้านนี้เลย เลทิโอ Coffee จะบอกว่าที่นี่กาแฟอร่อยมากๆเลย จนขากลับเนี่ยนาวต้องซื้อเมล็ดกาแฟของเขาติดมือมาด้วยเลยนะ
ก็ หลังจากได้ไปโรงแรมใหม่แล้ว นอนแล้วนอนแล้ว
หลังจากดื่มกาแฟเติมพลังกันมาแล้วนะคะ เดินเที่ยวต่อเลยค่ะ
เดินจ้ะ เดินจ้ะ เดินจ้ะ
ไอเนี้ยไอเนี้ยล่าสุดที่ดูโอปอมันไม่เปิด
อ้าว อาจจะโควิด อ๋อ งั้นเราไปดูก่อนนะ survey ร้านอะไร Day to night บรรยากาศ
นี่นี่ถ่ายวิดีโอดิถ่ายวิดีโอเลยเติมสักแก้วหนึ่ง น้องเบียร์หน่อยครับ ของพี่เอาน้ำแข็งสองก้อนนะ
เออผู้สาวผู้สาว
ไล่ออกน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว take สอง
ไม่ต้อง take สองแล้ว
ทำไมอ่ะ
ริมอย่างนี้ เป็นสาวเชียร์เบียร์ไม่ได้เลยนะ วิแต่มัน
มันโบ๊ะเหรอ
ก๊อกมันไม่ดี
ก๊อกแรง
ไม่เกี่ยวกับเรา
เอาดิเอาดิพูดลาวไปดิ
เออ
สบายดี เนี่ยมันไม่ได้สิ
ค่อย
อ๋อเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยเขาต้องลิ้นอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อกี่ก้อนจ๊ะ
สองก้อนจ้ะ
สองก้อนจ้า สองร้อยจ้า
ส
องร้อย
ยี่
ป้าผู้สาวคืองามแท้
เฮ้ยเริ่มคล่อง แล้วสมัครเด็กเสิร์ฟเพิ่มไหมคะ
น้องเขายิ้ม
อะไรนะ
หมูหนัง
หมูหนัง
เอาเปล่า
ไม่หนาวมันหนาวตรงไหนวะ
เนื้อหนัง
เอาทิชชู่ออกไหม
กินหมูหนังกัน
ไม่มีแต่ราคาสามพันแน่ๆนะ
คล้ายๆหมูยอ อร่อย
ไม่เอาเอาแบงค์เก็บเก็บไอ้แบงค์หมื่นไว้ใช้ดีกว่า ไป
ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนลูกใหญ่มาก อ่ะนี่ move on ไม่ได้จ้ะต้องกลับมา อุ้ยมันจะหมดแล้วเหรอ
เป็นดาราขึ้นมาแล้วกล้องแบบว่าโอ้ย
ดูลุมกันอะไรกัน
เอ อ นี่นะจ๊ะ
ไม่เคยกินนะ ไม่เคย
ไม่แซ่บไม่จ่ายตังค์นะ
อันนี้คือผงนัวบ่ โอ้ผงนัวแบบว่าหนึ่งทัพพีเด็ ตำลาวแท้ๆ โอ้ยมะนาวเป็นลูกเลยเด้อ original มาก โอ้ยบะเด็กเป็นไห่เด้อ เออ
แค่เห็นครกก็นัวแล้วอ่ะ
แบบว่า
ซิมเบอร์
ซิมเบิงเด้อ
สาวซิม
อ่ะผู้สาวซิมก่อนเด้อ แซ่บ แซ่บแบบแซ่บแบบตะโกน แซ่บอีเร่ แซ่บแบบตะโกนอะ มาจ้า
แซ่บนะ
ผู้สาว เรียกเอ่อส้มหมูหรือหมูส้ม ส้มหมู อ่ามาซิมเบิงเด้อจ้า
ซิมเบิง ต้องกินสดๆเด้
ส้มหมูเด้อจ้า
อืมเหมือนบ้านเราแหละ อร่อย
แหนม แหนม แซ่บ
ได้นะ เพราะตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วไงไม่ทัน
ผู้สาว คิดตังค์ด้วยจ้า
มาเดินเล่นที่ถนนคนเดินกันต่อเลย เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอนี่เลยค่ะ เป็นงานวัดนะ
อยากเล่นบ้านบอลน่ะ ไม่มีคนเลยบ้านบอลน่ะ ไปเล่นกันไหม เที่ยวก็ต้องยอมไหว โอ้ชิงช้าสวรรค์ไวมากอ่ะไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ได้ไปเลยมีร้านน้ำพุ มาต่อด้วยร้านนี้นะคะร้าน น่าจะแบบระเบียงโขง
ริมน้ำโขงแบบนี้เลยนะคะ
ภาพตัดตัดภาพไปอีกวันหนึ่งเลยจ้า
เช้าวันที่สองนะคะ ใช้บริการรถคุณลุงเหมือนเดิม ไปจ้า เดี๋ยวเราไปที่สถานีรถไฟ โอ๊ย
โอ้โห
หลังจากที่เราได้พักที่เวียงจันทน์หนึ่งคืนนะคะ วันนี้เราจะเดินทางกันต่อไปยังหลวงพระบาง เดินทางโดยรถไฟฟ้าความเร็วลาวจีนค่ะ
อุ้ย คิว ซื้อยาวมาก ช่องช่องขายปี้ อ่า
ยู่อ่า
ใช้บริการได้คุณลุงนะคะ ใจดีน่ารัก อ่า เราถึง สถานีแล้ว อุ๊ยคนถ้าเราไม่ได้จองตั๋วไว้อะ โอเค สิอ้วก อ่ารับตั๋วแล้วที่เอเจนซี
เราได้ทำการจองตั๋วรถไฟล่วงหน้าไว้นะคะ
่
โดยจองผ่านเอเจนซี่ค่ะ ซึ่งราคาปกติถ้าเราไปต่อแถวซื้อเองเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ ห้าร้อย บาทไทย แต่ว่าอันนี้ซื้อผ่านเอเจนซี่นะคะ ก็ตกคนละ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเราจะมาต่อแถวซื้อเองเนี่ย ถือว่ายากลำบากมากนะคะ เพราะว่าจะต้องจองล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้คนเข้ามาเที่ยวเยอะ อาจจะทำให้ตั๋วเต็มได้ค่ะ และการซื้อตั๋วล่วงหน้าเนี่ยได้เพียง สองถึงสาม วันก่อนเดินทางเท่านั้นนะคะ ข้างหน้าสถานีก็จะมีอาหารไว้บริการนะคะ เราสามารถซื้ออาหารขึ้นไปทานบนรถไฟได้ด้วย ภายในอาคารสถานีก็ใหญ่โตมากค่ะ มีที่นั่งเยอะแยะมากมายให้เราได้มานั่งรอรถไฟกันค่ะ
ออกมาแล้วนะคะ เลี้ยวซ้าย สี่แปดสองไงเนี่ย เจ้า มีช่องเก็บกระเป๋าตรงนี้เหรอ Sorry
ใต้เบาะที่นั่งก็จะมีปลั๊กไว้คอยบริการด้วยนะคะ เมื่อคืนหนักไปหน่อยค่ะ เบียร์เราเล่นงานเอาซะแล้วนะคะ และที่นั่งของรถไฟครึ่งตู้จะหันหน้า อีกครึ่งตู้จะหันหลัง แล้วแต่ดวงนะคะว่าใครจะได้หันหน้าหรือหันหลัง แล้ววันนี้ อีฉันหันหลังค่ะ คือเวียนหัวลุกอ้วกตลอดทางเลย แต่ใดๆวิวสวยมากนะคะทุกคน ตลอดสองข้างทางก็จะมีวิวให้ชมแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หมอกกับภูเขานี่คือแบบ ตลอดทางจริงๆ สวยมากค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทางจากเวียงจันทน์มาหลวงพระบางประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถึงแล้วค่ะ สถานีหลวงพระบาง
ลงจากรถแล้วนะคะ อ้วกตลอดทาง
นึกว่าหนีลงวังเวียน
เราเดินออกมาแล้วนะคะ ก็โอ้โห สถานีนี้คือ อลังการ มองลงมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกมองไม่เห็นข้างล่าง เห็นเป็นสันเขาแบบธรรมดา คิดว่าเขามาปล่อยอะไรเราตรงนี้ อันนี้ยากับถุงอ้วกของเขา ไม่ไหวจริงๆ มีรถตู้ข้างล่าง
ไว้มาชื่นชมกับความสวยงามที่หลวงพระบางกันใน อี พี หน้า ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นาวด้วยนะ บ๊ายบาย